มาดูโจทย์ข้อถัดไปนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ ในเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยครับ วัวสามารถกินหญ้า หมดสวนเลยโอ้โห กินอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ยหมดสวนเลยนะเนี่ยกว้างเท่านี้ยาวเท่านี้โอ้โห ชั่วโมงหนึ่งกินหญ้าหมดสวนเลย แล้วโจทย์ถามว่าแล้วเก้าชั่วโมง เก้าจุดสาม ชั่วโมงล่ะ กินหญ้า เป็นพื้นที่เท่าไหร่ นะครับอ่ะไม่ได้ยากอะไร หนึ่งชั่วโมง กินได้ พื้นที่ พื้นที่ก็เกิดจากกว้างคูณยาวถูกป่ะเด็กๆก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า คูณด้วย สองจุดสอง หน่วยก็จะเป็นตารางเมตร นี่คือชั่วโมงเดียว แต่มันกินตั้ง เก้าจุดสาม ชั่วโมงโอ้โห เก้าจุดสาม ชั่วโมง มันก็ต้องกินได้เยอะมากเลยถูกไหมครับเด็กๆก็จะกินได้พื้นที่ก็เอาไอ้อันเดิมเนี่ยแหละครับ หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดสอง เนี่ยแหละแล้วมันกินตั้งเก้าชั่วโมงกว่าก็คูณด้วย เก้าจุดสาม เข้าไป จบแค่นี้เองครับคำตอบก็คือเท่านี้เลยครับ พี่ป๊อปบอกพวกเราแล้วนะว่าตัวเลขพี่ป๊อปไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยเราสนใจกระบวนการชั่วโมงหนึ่งกินได้เท่านี้เก้าชั่วโมงกว่าโอ้โหต้องคูณเก้าเข้าไปเลยจบแค่นั้นแล้วสุดท้ายตัวเลขจะเป็นยังไงไปฝึกเอาแต่ว่าขอย้ำกับเด็กๆนิดนึงว่าการฝึกตัวเลขการฝึกคิดอะไรเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญเสมอนะครับ